วันและคืนผ่านพ้นเรื่องราวไม่ห่าง
จดหมายจากใครคนหนึ่ง ให้ความรู้สึกลึกซึ้งไปด้วยเพลงประกอบสุดละมุนจากเขียนไขและวานิชโดยภาพวาดที่มีเสียงเพลงนี้เป็นความตั้งใจของซันเต๋อยศนันท์เจ้าของนิทรรศการ A Little Letter from Someone Somewhere ที่บรรจงวาดภาพให้ความสำคัญกับลายเส้น ไม่เว้นแม้กระทั่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ยังคงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยทั้ง ยี่สิบห้า ผลงานเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่อยากถ่ายทอดเรื่องราว อารมณ์และความสัมพันธ์ ภาพวาดภายใต้คอนเซปต์การส่งข้อความของใครคนหนึ่งสู่อีกคน ซันเต๋อได้ชวนนักร้องนักดนตรี ยี่สิบหก ท่าน มาร่วมแต่งเพลงประกอบภาพ ไม่ว่าจะเป็นปูพงษ์สิทธิ์กับการบรรเลงกีตาร์ในเพลงนิทรา ภาพมนุษย์อวกาศที่อยู่ในทุ่งหญ้า บรรเลงดนตรีโดย Polycat เช่นเดียวกับพื้นที่สีเขียว Secret Place ที่ได้แว่นใหญ่มาร่วมแต่งเพลง มนโมนิกกับภาพ If It's You ขณะที่อิงค์วรันธรก็ร่วมแต่งเพลง Let's Get Lost ส่วนลุลามาในบทเพลง Please Ask ถ่ายทอดเป็นภาษาญี่ปุ่น รวมถึงสิงโตนำโชค เต๋อนวพลด้วยค่ะ
โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ในฝันผมนานมากแล้ว การที่จะทำภาพวาดให้มีเสียง ผมจะเน้น story แบบ มาก ๆ เลย คือแต่ละภาพ เหมือนผมแทนเป็นจดหมายแต่ละฉบับทั้งทั้งหมด ยี่สิบห้า ฉบับที่ที่ผมแสดงในนี้ แต่ละภาพก็จะมีเรื่องราวของมัน มี somewhere แล้วก็ someone อยู่อยู่ในภาพนะครับ แล้วก็ ผมอยากให้ครั้งนี้คนที่มาดูภาพของผมอ่ะได้มองภาพให้นานขึ้น ผมจำได้ว่าผมโทรไปหาพี่ป๊อตมอนดอนดอบอกว่าเออแบบพี่ป๊อตผมมีโปรเจกต์อย่างนี้นะ ผมอยากจะแบบชวนให้มามาร่วม collab กันอย่างเงี้ยแล้วพี่ป๊อตก็โอเค happy ที่จะทำโดยที่เราบอกว่า เราเราไม่มีเงินได้นะแบบมามาทำแบบทุกคนศิลปินทุกคนก็มาทำด้วยใจจริงๆ
ผู้ร่วมงานยังมีส่วนร่วมได้ด้วยการเขียนจดหมายหย่อนไว้ในตู้ที่เตรียมเอาไว้ ซึ่งสามารถเข้าชมนิทรรศการ A Little Letter from Someone Somewhere ได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ณ เจ ดับเบิลยู ดี Art Space จุฬาลงกรณ์ ซอย สิบหก